เหมือนเราซื้อบ้านอะถ้า
อ่า
อืมอืมอืม
เกิดเราเข้าไปบ้านไหนแล้วรู้สึกว่ามันใช่อะ
อ่าใช่แม่
มันก็จะแบบนี้แหละบ้านกูซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นบ้านที่แบบพอเขาแบบอุ้ยชอบจังเลย150 ล้าน
เออ
ว้าว มีเทส
bye กู bye ก่อน
ทุกวันนี้ผัวยังร้องยังสามียังเล่นดนตรีแบบร้องเพลงให้ฟังอยู่ไหม
ตอนนี้สามีจะมีอุปกรณ์เพิ่มเป็นกีตาร์
นั่นคืออะไรอ่ะ หรอ
ใช่
เมื่อก่อนเวลาวันเกิดเธอเขาแล้วเขาร้องเพลงอวยพรวันเกิดเพลงอะไรนะ
เขาร้องอย่ามาให้เจออีกเลย
โรแมนติกอ่ะ
เฉยๆไปเลยดีกว่า
เป็นเพลงช้าๆเบาๆนึกออกปะแบบอารมณ์แบบว่าพอฟังเนื้อแล้วแบบเอ๊ะเฉยๆไปเลยดีกว่า
เออ
แล้วจบด้วย
มันร้องว่าอะไรวะ
เอออย่ามา
อยากอยู่
อย่าอยู่เงียบคน
ให้เจออีก
เงียบๆคน
เดียว
เออ
เดียว
แล้ว
แต่ทั้งหมดอะก็คือเป็น acting ที่เล่นหันหลังแล้วไม่ได้มองหน้า
อืม
อ่า
แต่มันกระแทกยิ่งกว่าหันมาร้องให้เราอีก มันเหมือนก็คือ ไม่อยากเจอเลยอะ
เออแล้วเขาร้องให้ในโอกาสพิเศษอะไรนะ
ตอนนั้นรู้สึกจะเป็นวันเกิดเรามั้ง
วันเกิดด้วยแม่
ใช่ใช่คืมอกคืมใจว่าจะไปลอง ดีจะเดินมามองหน้าปุ๊บก็แบบ โอเคไปเล่นเพลง ไปนั่งเล่นกีตาร์เล่นเปียโนแต่จริงๆแล้วอะเขาจะชอบแบบว่า เป็นผู้ชายที่แบบแมแบบนึกออกไหมความแมนแมนอะเวลาอยู่กับเพื่อนจะแบบว่าวิ่งอยากให้เมียตายแบบเมื่อไหร่เมียจะ
ค่ะ อ่า
มันต้องมีในวงเล่า
ตาย
เออ
เพื่อนเนี่ยเออ
แต่ก็คืออยู่บ้านจริงคือรักมาก
โอ้โหเหรอ
รักมากเลย
ยังไงแม่
แสดงออกยังไงแม่
ยังไง
แสดงออกไปการตื่นเช้าทำข้าวทุกวัน
อุ้ยเหรอ
อย่างวันนี้ออกมาทำงานอะ
อืมอืม
ค่ะ
ถ่ายเช้า ออกไปทำงานอะ กินโจ๊กก่อน
อุ้ย
โอ้โห มันเท่มันบาดลึก
เหรอ
เอาแบบ
อ่ะมันเสียวอ่ะ
แล้วใครดูในกล้องวงจรปิดมาว่าระหว่างเขาทำอ่ะเขาโรยอะไรลงไปบ้าง
เออ ไฮเตอร์ไฮเตอร์ไหมแม่หรือไง
ไม่ได้
ผงเหล็กผงเหล็ก
โรย
แม่ทำประกันไว้หรือเปล่าตั้งแต่ทำประกันปุ๊บ
ใช่
เป็น
คือผัวก็คือทำอาหารให้ทุกวันเลยหรือเปล่า
แต่เขาไม่เคยล้างมือในการทำกับข้าวให้เราเลยแค่นั้นเองน่าจะเพียงพอแล้ว
โอเค เป็นอูมามิธรรมชาติ
ใช่
ไม่แต่ซัมเมอร์นี่ได้ไหมทำไมอยู่ดีๆ
อืม
ถึงอยากจะเลี้ยงหมาขึ้นมา
จริงๆจริงๆลูกอ่ะวิงวอนมานานแล้วเมื่อสมัยที่อยู่บ้านสามีอ่ะจะมีหมาโกลเด้นตัวใหญ่
อืม
ค่ะ
ก็พออยู่กับลูกลูกอยู่กับหมารู้สึกว่าเป็นเด็กที่แบบจิตใจอ่อนโยน
อ่า
เหมือนกับเด็กมันเจอธรรมชาติ
เด็กเจอ
เออ
บำบัด
ธรรมชาติแล้วพอเราย้ายบ้านมาอยู่กันเองเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันดึงครอบครัวเราดูสมบูรณ์มากเลย
เออ
ยังขาดสิ่งมีชีวิต
อ่
เออเอ
อะไรแบบนี้
า
อเออ
แต่อีนี่ก็แบบว่าอันนั้นคือดำริสามีนะ
เออเออ
เรารู้สึกว่าการเอาหมาเข้ามามันคือหายนะมากคือเราจะต้องแบบ
เออ
มันต้องดูแลมันนอนมันขี้มันเยี่ยวอาหารหมาเลี้ยงมันออกไปไหนก็ไม่ได้
ใช่ เออ
ค่ะ
ก็เตือนบอกว่าเธอ ซื้อได้ กูไม่เลี้ยงนะ
เออเออเออ
ฉันไม่เลี้ยงนะ
ใครอยากก็รับผิดชอบเอาเอง
ใครเป็นคนที่ตั้งต้นให้ลูกมีความหวังอันเนี้ย
ค่ะ
อืม
ดูแลด้วย
ค่ะ
อืม
ก็เป็นเรื่องจริงตอนก็เลยไปที่ฟาร์มก็เลยอนุญาตให้ลูกเลี้ยงก็เลยไปที่ฟาร์มสุนัข
อืม
ของพี่เขารู้จักคนหนึ่งเขามีบีเกิลอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ค่ะ
เออ
จังหวะที่เห็นก็คือลืมทุกอย่างเลย
เออเออ
ลืม
ทุ่มกว่า
อัพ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 
ใครเออกูไม่เลี้ยงนะกูไม่เลี้ยงนะแต่ว่า
แม่หันไปสบตาลูกไหมว่าแม่
ลูกคือแบบมามีเอาตัวไหนเหรอ
แล้วถ้าสามีตอนแรกไม่อยากเลี้ยงแต่ถ้าสามีชี้ตัวอื่นนะสามีมีสนใจตัวอื่นนะ
สามีมีสนใจ
เออ
เขาจะสนใจตัวที่ถูก
อ่า
ในส่วนของราคา
ในส่วนของราคา
เออ
ของเราจะเป็นคนที่แบบว่าเฮ้ยราคาต้องเอาตัวที่สวยก่อน
อ่
เออเออ
แล้วราคาถ้าเกิดอาแพงไปค่อยลดลงมาอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็เลยเลือกที่ตัวที่ราคาประมาณนึงแล้ว
า อ่า
อืมอืม
ก็นางก็สวยถูกชะตาอะไรแต่พอเห็นแล้วมันก็รู้สึกว่าเราเอาตัวที่เราอยากได้
เออ เออ
ที่
สิ
เออ
เออ
มันแบบ
ที่แบบ
ใช่ส่วนมัน
ทัดใจเรา
เออเราต้อง
ซึ่งส่วนใหญ่ตัวที่เราอยากได้จะเป็นตัวที่แพงที่สุดทุก
ก็คือ
อืมอืม
ครั้งไม่รู้เป็นอะไรก็ไม่รู้
อ๋อ
เราเป็นคนเออเรา
เป็นคน taste ดีแ
เป็นคน taste ดี
อืม
ต่ตัวอื่นก็น่ารักนะแต่แบบว่ามันจะมีตัวที่แบบเอ้ยตัวนี้เลยลายแบบอย่างนี้
เออ มันเลือกเราอะเนาะแม่
ฉันเข้าใจ
ใช่มันเลือก
เนาะ
มันเห็นแล้วมันจะถูกชะตาเลยแล้วแบบ
เรา ใช่ เหมือนเราซื้อบ้านอะ
อ่า
อืมอืมอืม
ถ้าเกิดเราเข้าไปบ้านไหนแล้วรู้สึกว่ามันใช่อะ
อ่าใช่แม่
มันก็จะแบบเนี่ยบ้านกูซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นบ้านที่แบบพอเขาแบบอุ้ยชอบจังเลย150 ล้าน
เออ
มีเทส
บายกูบายก่อน
แล้วนางอย่างนี้บ่อยนะอุ้ยเข้าไปแล้วรู้สึกว่าอุ้ยอันนี้แหละบ้านกูนะแต่ไปบ้านคนอื่นนะ
เออ เรามีเจ้าของเราด้วย
เคยไปเยี่ยมแม่โอบไปเยี่ยมแม่โอบลง
เออ
เออบ้านดีบ้านสวย
เป็นแบบ